ไหนต้องพูดดิเพื่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออเอา <laughs> รอมากเพื่อน
กูเป็น
เดี๋ยว
เอ้ย
เชียร์ให้
เอ้ยอันนี้ต้องเข้า market ก่อนยังไม่ได้สั่งของเลยนี่ว่าเออว่า
สั่งของเหรอ
เออต้องสั่งของเรามี
ออเดอร์มาแล้วครับออเดอร์มาแล้วครับพี่
ออเดอร์มาแล้วแต่ยังไม่มีอะไรเสิร์ฟเลยดิเออ
มันมี
มัน
แฮมเบอร์เกอร์ครับมันคือแฮมเบอร์เกอร์
มันไอ้นี่ยังไงอะเดี๋ยวอันนี้ burger bun ซี โอ
เรามีเงินอยู่เท่าไหร่วะ
เกอร์เพื่อนมึงไปสั่ง
เอาแหละเป็นเรื่องแล้วความวุ่นวายได้มาเยือนแล้วเพราะว่าเราเปิดร้านอาหารไปโดยที่ไม่มีอุปกรณ์เลยแล้วมันสั่งไงอะแป๊บนึง
พี่
เออ
สั่งนี้
เออคือมึงต้องเข้ามาในนี่ใช่ปะมึงเห็นตะกร้าหมดไหม
อ๋อ เห็นโอเคเรา
เออเนี่ย มอเตอร์สั่งเพิ่มไม่ได้เพราะของเต็ม
โอเคซื้อ
ให้กูรับออเดอร์ โอเคโอเค
อ้าวไม่คุยกับกูเลย
เดี๋ยวเมื่อกี้ว่าอะไร
เฟรนลี่ไฟอ่ะ
เปิดเปิดเปิดรถ
มันคืออะไรอ่ะ
ยิงมึงได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
<laughs> จะไปทำอย่างนั้นได้ไงเราทำธุรกิจร่วมกันอยู่เอาอันนี้
ไปเอาของ
เฮ้ยขนมปัง
วางก่อนอันนี้โอเคเนื้อมาแล้วโอเคแล้วก็
เนี่ยเตาแก๊สต้องเปิดไหมอะ
เราแกต้องเปิดแหละต้องเปิดต้องเปิดต้องเปิดแหละแต่เปิดยังไงโอ้
มึงรับออเดอร์แล้วเหรอ
แล้วมันเปิดยังไง
เรา
รับแล้วรับแล้วออเดอร์
รับแล้ว อ๋อรับแล้วเหรอ
คนเต็มเลยเดี๋ยวมันแบบ
เนี่ยอันนี้วะ
เราไม่มีความรู้เลยอ่ะเรามาเปิดอาหารร้านอาหารอ่ะ แล้ว
โอ้
แต่อย่างว่าแต่ธุรกิจหลักเรามันไม่ใช่ร้านอาหารอยู่แล้วอ่ะ
อ้าวแล้วพี่ไงอะเดี๋ยวนะแป๊บนึง
ตรงไหนวางไหนกูก็วางอะแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวจากการ
อ๋อนี่ไง
ฮะ อ่ะ
อ้าว อันนี้ไงนี่ได้แล้วได้แล้วไงต่อมันพี่ไงอะ
อ่ะ จะ มัน อันนี้คือเปิดเตาแล้วเหรอหรือยังไง
เปิดแล้วเปิดแล้วมันดำแล้วมันดำแล้วมันดำแล้ว
อ่ะ
ตามละ
โอเคแล้วเนื้อ แกะยังแกะไม่เป็นเลยแกะยังไงอ่ะเดี๋ยวอ๋อโอเคโออีเราก็มองไม่
เนื้ออยู่ไหน
มีเฉาะเลย
เห็นเอง มีเฉาะเลยเหรอ
เออมีเฉาะเลย
เอามึงย่างเนื้อหน่อยมึงย่างเนื้อหน่อยอันนี้
โอ้ แล้วมันเอาเนื้อวางยังไงเขา รอนานจนเขาไปแล้วเวอร์
มีลูกค้าหนีแล้วเอ้ยพ่อมึงเลยอ่ะ
รับออเดอร์ เนื้อเนื้อ
เอา
เนื้อเนื้อเนื้อ ไอ้สัตว์เอาเนื้อก่อน
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
จีวะ
จริง
จีวะ
เคียงครับพี่ชาย
ดีว่า
เดี๋ยว
<laughs> จริงครับพี่ชาย พี่ชายก็เสียงหล่อเกินนะ
ขนลุกไป
เอ้า
เอา
เชี่ยเฮ้ยมันต้องแก่ก่อนนะมันต้องแก่ยังไงวะ
มัน
เอ้ยสั่งเพิ่มสั่งเพิ่ม
สั่งเพิ่มอะไรอันเก่ายังแกะไม่เป็นเลย
เฮ้ยมันที่อะไร
ไอเย็นๆชี
เดี๋ยวขอเอา
เอ้ยเราไม่มี
อันนี้เป็น อันนี้เราต้องทำยังไงอ่ะ
โอ้ชื่อ ป้องเหรอ
เออมันแกะเนื้อไงอะใครก็ได้บอกที
โอ้โห นั่นน่ะสิต้องทำยังไงอ่ะ
เดี๋ยวขอ
ที่ลูกค้าหนีไปแล้วมึงแกะเนื้อยังไม่เป็นเลยหมดใครสั่งของมาโคตรเยอะเลย
เอ้ย
เชียร์ให้
ไอ้อันนี้ต้องเข้า market ก่อนยังไม่ได้สั่งของเลยนี่ว่าเออว่า
สั่งของเหรอ
เออต้องสั่งของเรามี
ออเดอร์มาแล้วครับออเดอร์มาแล้วครับพี่
ออเดอร์มาแล้วแต่ยังไม่มีอะไรเสิร์ฟเลยดิเออก็
มัน ไอ้สัส
กูชำระเงินอะ เอ้ย
<chuckles> อย่าเพิ่งรับอย่าเพิ่งรับออเดอร์กูไม่รู้ทำ
เฮ้ยรับออเดอร์เลยว่ะรับให้หมดเลย
ยัง โอ้โหเราสั่งเบอร์เกอร์ชีสแต่เรายังแกะเนื้อออกมาจากซองไม่เป็นเลยว่ะเพื่อน
ได้เลย แกะไงอ่ะ
แล้วแบบมันมีมีดไหมอ่ะมีดแบบ
เออมันต้องมีมีดนะ
ไหนอะ
เออขอ
นี่อะไรเนี่ย
แป๊บนึงต้องแป๊บนึง
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
พอเทเลยอ่ะ
ของฟรีอ๋อนี่เนื้
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เออ
อย่างเลยย่างไปอย่างเงี้ย
มันยากไม่ได้
เอาไม่ได้
จะไปยากอย่างนั้นได้ไงโอ้โหโอ้ย อ๋อนี่คลิกขวาโอเคไปยัดไว้ในนี้ก่อน
เอ้ากดแล้วเนี่ย
หืม
วอลเบฟ ไม่ใช่แล้วมันออกไงอะ
เพื่อนกูว่าเราปิดร้านกันก่อนเถอะแล้วเอามาศึกษากันก่อนดีกว่าวะว่าแบบ
มืดแล้วอ่ะ
ตัวอะไร
ขอโทษครับคุณลูกค้าผมขออภัยจริงๆผมขออภัยจริงๆแต่แบบว่า
ไล่เลย ปิดต่อหน้า เฮ้ยเขาหายใจแล้วเขาหายใจ
<laughs> ถอนหายใจ แล้วนี่อะไรอ่ะเอาเราทำตามไอ้นี่ก่อนดีกว่าวะ
มาที่ไหนมาที่ เออ
ไกด์โอเค
บีฟไงคิวบีฟ
tutorial เราทำตามไกด์
บีฟบิเกอร์
อันนี้เรายังไม่ได้ไอ้นี่เลยอะสิ
บีฟเบอร์เกอร์
แบบว่า
เอาเนื้อ
เออ อันนี้ก็เอาเนื้อไป grill a beef burger patty
โอ้ย
พุทอินเดอะ นะ
เออ
ย่างเนื้อเบอร์เกอร์ใส่เนื้อสับลงไปในภาชนะใส่เนื้อ หยิบภาชนะใส่เนื้อเบอร์เกอร์ขึ้นมาแล้ววางเนื้อลงบนกระทะอ๋อแล้วภาชนะอันไหนอ่ะ
อ๋อ อันนี้ป่ะ
อันนี้เหรออันนี้ปะ
อันนี้ป่ะเป็นถาดอะ
นี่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 ไม่อันนั้นเอาไปนี่เดี๋ยวเราขอเนื้อหน่อยลบลบลบก่อน
ไม่วางวางไม่ได้อะ
วุ่นวายวุ่นวายกัน
นี่ไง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 ได้แหละได้แล้วมั้งได้หรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนไหนไหน ลองวางดิ
ไม่ได้
เอาไม่ได้เหรอไม่ใช่อันนี้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นวาง
ไม่
วางก่อนเปล่าวะ
อันนี้เปล่าอันนี้เปล่าเนี่ย
อ่ะ
ยาวๆเนี่ย
อั
นี่อันนี้แหละอันนี้แหละ
นยาวๆมันไม่ใช่เอาไปเสิร์ฟอาหารเหรอ
ลองดูลองดูลองดูไม่รู้
อ่ะลองลองลองไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ อะไร
อ๋อมาไม่มีอะไร
เอา หรือเนื้อมันดิบไปแล้ว
ไม่ยังไม่ขึ้นไงมันขึ้นแบบ
ไม่มันก็ชื่อเบอร์เกอร์ปาร์ตี้อันนี้สำหรับอันนี้ป่ะขนมปังหรือเปล่า
นี้ไม่ถึงวางเนื้อได้งง เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวงงนิดหน่อย
อ๋อนี่ไง
เอา
<chuckles>
เอา
อะไรวะ
ไม่
อีก
มันอยู่ด้านนี้มันอยู่ด้านนี้เนี่ยมึงเห็นปะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งย่างเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมความเรียบร้อยก่อนเรายังไม่ได้เปิดร้านเดี๋ยวเนื้อไอ้นี่เดี๋ยวเราเก็บของให้เข้าที่ก่อนโอเคเราพอรู้หลักแล้วเราพอ
อะไรวะ
ขอลอง
รู้หลัก
อะไรวะ
ขอลอง
แล้ว
ขอลองก่อน
โอ้โหก็จะรู้หลักตายเละ
นี่เกมนี้ Friendly Fire ไม่ได้วะ
หืม
เกมนี้มัน Friendly Fire ไม่ได้อะ
verify ไม่ได้จะไปทำได้ยังไงอ่ะโอ้
ลบเกมอะ
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
เอ้า เกมทำอาหารจะมา friendly fire
โอ้ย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 
แล้ว
อ่านมึงทำอะไรขนมปังไหมเนี่ย
กูทำเหรอ เออแต่อาจจะมีบางอันกูทำ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออได้ครับทำไมเป็นคนเงี้ย
กูขอโทษ ก็กูไม่รู้ว่า
ไม่ยกโทษ
ตู้เนื้อใส่ตรง
ไม่ยกเลิกก็ออกจากร้านกูไป
อะไรนะ
เออออกจากร้านกูไป
กูไม่ออก
ทำไม
ออกแล้วกูจะอะไรแดก
เมื่อเดี๋ยวกูให้สวัสดิการ
เฮ้ยสวัสดิการนะ
จริงปะ
เออ
เนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดิการ สวัสดิการ
สวัสดีค่ะ
นี่เพื่อนทางไหนดีอ่ะ เอาดู ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ
อะไร
ทำไมหรอ
เดี๋ยวกูไล่ออกเลย
โอ้โหไล่ออกไป
กูจะไม่เก็บของ เออ
เออแค่นี้อะไรออกแล้วเลยวะ
กูต้องไล่ออกแล้ว รับไม่ได้อ่ะ
แล้วไงเนื้อต่อ
กูไม่ออก
โอ
ไอ้เชี่ยนี่ไหม้แล้วไอ้เชี่ยนี่ไหม้แล้วไอ้เชี่ยนี่ไหม้เกินละเนื้อเนี่ย
้
พลิกดิ
โอ
เออ
เค
โอ้โห แล้วเราจะดำเนินการธุรกิจของเราเมื่อไหร่
ได้
ก็นี่แหละก็เริ่มทำนี่แหละ
ธุรกิจหลักของเราสิ
เฮ้ยอันนั้นเอาไว้ท้ายร้าน
อ๋อโอเคเบอร์เกอร์มันฟิวชั่น อ๋อมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอลองฟิวชั่นเบอร์เกอร์ก่อน
โอเค
อ๋อ
ต้องกดอะไรฟิวชั่นนะ
นี่ไงต้องทำแบบนี้ แล้วโอเค
แล้วเนื้อ
ไม่อ่าน tutorial อะไรทั้งนั้นอ่ะ
ไม่
เออเรา
ไม่อ่านแล้วนั่นแหละแล้วก็
อ๋อต้องใส่กระดาษก่อนนะ
ใช่ต้องใส่กระดาษนี่เบอร์เกอร์ชิ้นแรกของร้านเราเฮ้ยทำให้มันเรียบร้อยหน่อยดี
เฮ้ย
ดูแป้งดิ โคตรเปลืองเลยอ่ะ
ไม่ต้อง
<laughs> มึงทำทำไมอ่ะแบบนี้ฮะ
แล้วนึงเดี๋ยวขอกิ้วเนื้อต่อ
โอ้โห
เฮ้ยอร่อย
ไม่แบบว่าอร่อยหรือเปล่าไม่รู้แหละแต่มึงทำแบบเละเทะมากอะครัว
อ่านมึงดู
ครัวเราต้องสะอาดหน่อยดี
เนื้อเราดิ อ่านมึงดูเนื้อเนื้อ charcoal เห็น
อะ
เนื้อ charcoal
โอ้โห ลูก
อะไรวะ
ลูกค้าคอมเมนต์โหดนะแบบเนี้ยบอกไว้ก่อนเลย
เนื้อ charcoal
ทำตอนนี้มันเปลืองของไหมเนี่ยร้านอาหารก็ยังไม่เปิดอ่ะ
เฮ้ย รีบทำสต็อกไง
มันลงมา restock เลยอ่ะ
ได้ขายทัน
ร้านอาหารยังไม่เปิดเลยทำกินเองนะเนี่ย
ทำค้างคืนไว้ก่อนไงเดี๋ยวเขากิน
โอ้โหทำค้างคืน
เย้มีเดียมแรแล้ว
ต้องฟังกูนะเพื่อนเวลา เราจะไปซื้อของข้างนอกนี้ถ้าเกิดว่า แบบแม่ค้าทำอาหารค้างคืนไว้อย่างเงี้ยมึงจะซื้อกินไหม
กิน
กูไม่เชื่อ
ตอนนี้คุณควรตั้งชื่อร้านก่อนนะครับ
เออว่าเรายังไม่ได้ตั้งชื่อร้านเลย
มึงเห็นเลยไหมครับ
เอ้ยมีตั้งชื่อร้านด้วยเหรอวะ
ใช่เดี๋ยวกูออกไปตั้งเอง
เออ เละเละเทะ เละเทะแน่นอน
เฮ้ยเราก็ต้องตั้งชื่อร้านสมบูรณาการหน่อย แปลว่าอะไรอ่ะ
เละเทะ ไม่มันคือแป้งนะคือแป้งก็น่า
ไฮเซนฟูเหรอ
ฮะ
สนใจ
ไฮเซน
ไฮเซนฟู
เออไฮเซนพู
ไม่คือ เดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่าร้านเราอะเดิมทีแล้วอ่ะมันก็ไม่ใช่ธุรกิจหลักอยู่แล้วอ่ะ
เดี๋ยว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 
อ่า
<laughs>
ไฮเซนฟูไปซะแล้ว
ไฮ
ธุรกิจบังหน้าไอ้เหี้ย
ใช่ธุรกิจบังหน้านะ
อะไรเนี่ยแล้วใครย่างเนื้อไว้เนี่ยมันเนื้อไหม้อีกแล้วเนี่ย
ไฮเซนพูนี่ เห็นไหมไฮเซนพู
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วสะกดถูกด้วย
ยินดีต้อนรับครับ
<chuckles>
ตำรวจ
จะรู้อะ
ตำรวจไม่รู้หรอก ทำแบบนี้แล้วโอ้โหแล้วดู
เฮ้ย แต่หอม
เบอร์เกอร์มันโอ้ยแกะออกมาทำไมกูอุตส่าห์ทำไว้เรียบร้อยกูไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยว่ะ กูอุตส่าห์ทำไว้เรียบร้อยอ่ะ มึงทำให้มันเรียบร้อยหน่อยสิร้านอาหารเราชื่อไฮเซนพูเลยนะเราต้องทำอะไรให้มันเรียบร้อย
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยนี่ใคร
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
กูเกลียดมึงอ่ะกูไม่รักมึงแล้ว
เชื่อ
เอาดู กูเกลียดมึงกูรับไม่ได้
โอเดอร์เชฟ
เอาแล้วใครมาล็อกอะเฮ้ย
โอเลยเปิดร้านน่ะ
มันขังกูอ่ะมันจะฆ่ากูแล้วเนี่ย
กูไม่อ่านไปร้องไห้แล้วอะ
ถ้ากูร้องได้กูร้องไปแล้วจริง กูไม่ปฏิเสธด้วย
เฮ้ยไฮเซนพูอ่ะชื่อร้าน
เออ
เออ
เหี้ย แต่ชื่อเคปร้าน
ธุรกิจ ธุรกิจค้าแป้งธุรกิจค้าแป้งแป้งเบอร์เกอร์นะ
ธุรกิจค้าแป้ง เปิดร้าน เอ็มเนื้อมา
เชี่ยแล้วเนื้อหายไปไหน
เอาแล้วเนื้อหายไปไหนหมดอ่ะ
อ๋อมัน reset คือมันหายหมดเลยอ๋อนี่ๆๆฝั่งนี้
เออ ไหน
เอาแล้ว
ฝั่งนี้อยู่
ที่ว่ากู
เอาแล้วเนื้อมา
ว่ากูใส่เนื้อไว้ในนี้ด้วยนี่
อ้าวไอ้สัสแล้วใครเอาไปทิ้ง
เอา
อ้าว
อันนี้นี่นี่นี่อยู่นี่
ไม่แต่แบบเนื้อไม่เนื้อที่ ใครก็ได้มาเปิดประตูห้องเย็นให้กูหน่อยทำไมชอบปิดประตูห้องเย็นขังกูวะโอ้โห สวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปอันนี้เอง
เอ้ยเชียร์เลยแล้วอ้าวกูยังไม่ได้ดูเลยเขาสั่งอะไรบ้างวะกูก็นึกว่ากดแล้วมันจะคุยให้เดี๋ยว
เอา ออเดอร์ ไอ้เชี่ยเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เนื้อเบอร์เกอร์เนื้อ
เบอร์เกอร์แหละเบอร์เกอร์แหละเบอร์เกอร์เนื้อแหละมันไม่มีอะไรแล้วนอกจากอันนี้
เออ
เหี้ยเมื่อกี้กูง่วงแล้วกูหายง่วงแล้ว
อืม
<chuckles> สมควร
กูว่าสิต้องหายง่วง ฮะ แล้วมันเอาไอ้เออมันเอาออกจากรังยังไงนะ
โอเค เอาเนื้อมา เอาเนื้อมาซอสเสียเออ
เอาอันนี้ก็ได้สวัสดีครับ โอเคเนื้อสอง เบอร์แป้งเบอร์เกอร์หนึ่งใช่
เนื้อซองเหรอ
เนื้อสอง
โอเค เปิดร้านคืนทุนแป๊บ
กูว่าต้องมอบหน้าที่เป็นอย่างๆให้ว่าเดี๋ยวไอ้
ไม่ต้อง เดี๋ยวกูย่างเนื้อ
จริง
ภูย่างเนื้อให้กูหน่อยแล้วก็เดี๋ยวต้องมึงห่อแล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวกูรับออเดอร์
ฮะ
อาได้
เออมึงไปรับออเดอร์ดีๆเหมือนกัน
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เออ ก็ห่อมึงก็ห่อด้วยกัน
ไปรับออเดอร์ไป
โอเค
ไม่เอา
ไป ไปรับออเดอร์ให้กู เร็วกูบอกให้ไปรับออเดอร์ให้กูไง
อะไร ไม่ไป
กูขอร้องแหละไปรับออเดอร์ให้กู
เนื้อสองเบอร์เกอร์หนึ่ง เออ
แบบแม่พี่บ่าว
เช้าอ่ะเจ้าของร้านเลยนะเนี่ยกูอะ
อะไร
ไอ้สัตว์มึงย่างเองไหม <chuckles> ไอ้เหี้ยมึงก็ต้องรอ
เอ้ยเบอร์ เอ้ยเบอร์เกอร์หนึ่งเนื้อหนึ่งว่ะกดรับเลยกูไม่รู้จำไม่ได้ยังเลย
เนื้อเท่าไหร่นะชิ้นแรก
หืม
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้
ออเดอร์แรกอะ
เนื้อเนื้อ
ความจำสั้นอ่ะ
เนื้อสองเบอร์แป้งหนึ่ง
ที่
โอเคมีซอสไหม
ฮะมีซอสเอ้ยไม่มีซอสไม่มีซอสเขา
มีซอสไหม
มี
ไม่ได้สั่งไว้
มีตอน
ถูกปะ
โคตร
ไม่เช้าอ่ะ
โคตรนี่เลย
นี่
แล้วแป้ง
รีเบอร์
แล้วไม่มีไอ้นี่เอาภูเพื่อนเดี๋ยวเอาอันนี้นะโอเคแล้วก็อันนี้ โอเค
โอเค
เนื้อสองเบอร์เกอร์หนึ่งเอาไป
มันไม่มีให้ดูทวนความจำหรือไงวะ <laughs> บางทีกูก็ลืม โอเค
อันที่สองอันที่สอง
มึงขอกลับด้านไอ้เหี้ย
อันที่สองเนื้อหนึ่งเหรอ
โอเค คน
กูจำไม่ได้ว่าใครนะ
เออแล้วเอาแล้วไง
อ๋ออันที่สองเนื้อหนึ่งโอเค
เฮ้ยคนนี้นะ
เนื้อหนึ่งเบอร์เกอร์หนึ่ง
เออ
เจผม เจผมชมพูกูจำได้คนหนึ่ง
มันดู
ได้ได้ได้
นี่ไงมันดูออเดอร์ได้ตรงเนี้ย
ไหน
ดูได้แต่มึงก็ดูให้กูหน่อยก็ดีกูย่างเนื้ออยู่
นี่นี่นี่
อ๋อดูหน้าคนได้ปะ
เออ
อ่ะ
อ๋อดูโต๊ะเอา
ดูโต๊ะเอาดูโต๊ะเอาต้องเดี๋ยวมึงเสิร์ฟให้หน่อยละกันนะ เดี๋ยวกูไอ้นี่ให้โอเค
จริง
ดับเบิลเบอร์เกอร์โอเค
เอา
double เบอร์เกอร์
เอาเนื้อสองเอาเนื้อสอง
ได้เลยได้เลย
แล้วเดี๋ยวกูห่อเดี๋ยวกูเอาไปเสิร์ฟเพื่อนต้องเอง
กดรับให้หมดเลยไม่รู้ว่ากดรับเลย
ต้องมึงค่อยๆรับสิเพื่อน
กูอะไรอะเราทำไทยหนึ่งแล้ว
กลัวกลัวสิเจ๊งมารอบนึงแล้ว
<laughs> ยังไม่เจ๊งเลยยังไม่ขายขอรีบเข้ากันนะเรายังไม่รีบขาย
โอ้โห
เออ
เออ
แต่ที่มึงทิ้งไปน่ะเจ๊งละอันนั้นน่ะ แม่งกูจะร้องไห้
ยัง ยังไม่เจ๊ง
ยังไม่เจ๊งเลยแต่กูร้องแล้ว
โอเค
ไม่คิดค่าน้ำเปล่าวะ
ได้เลย ได้เลยชิ้นหนึ่ง
หืม เออว่ามันคิดค่าน้ำไหม ค่าน้ำค่าไฟอย่างเงี้ย
เออไม่รู้ดิ
ไม่รู้ดิ
เดี๋ยวเอา แป้งเบอร์เกอร์เอาอันนี้มา ก่อน
ต้องย่างไหมอะเบอร์เกอร์ไม่ต้องเนาะแป้ง
เออต้องย่างไหม
ไม่ต้อง
สักหน่อยแล้วกันสักหน่อยสักหน่อย
ไม่ต้อง
คิวเหรอ
ทำความสะอาดเออกิวกิวหน่อย มึงอย่ามา
<laughs>
<laughs> เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้วางไว้อย่างงี้ <laughs> เหมือนแบบไอ้นี่เลยฆ่าเชื้อหน่อยฆ่าเชื้อเพื่อความสะอาดอ่า โอเค
เจะบอก
ฆ่าเชื้อ เราก็ต้องรักษาความสะอาดหน่อยกูขอเนื้อ
ไอ้เชี่ยค่าเชียร์
เดี๋ยวเดี๋ยว
อีกก้อนหน่อย
ด้านเดียวเลยนะ
ถอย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 ดิถอยดิ
เออฆ่าเชื้อด้านเดียวก็เราเอาด้านในที่เอาลงเนี่ยต้องเอาเนื้อมา
เอ้ยสัสจะวางเนื้อ ไม่
ทำไมมึง
มากูทำ
ไอ้เหี้ย double เนื้อ
ชอบทำอะไรแบบนี้วะกูให้มึงไปรับแคชเชียร์มึงก็ไม่ไป อ่ะ
double เนื้อ
เอาไปเสิร์ฟ
ครับคนลูกค้าหาย
เรารอไม่ไหว
มึงถาม มึงถามเหมือนมึงไม่รู้เลยอะ <laughs> ว่าทำไมลูกค้าอย่างไงนี่
อืม
เหลือเบอร์เกอร์อะไรบ้างกูต้องมาดูอันนี้ ลูกค้าไปหมดแล้ว โอเคอันนี้เนื้อเดียว
เบอร์เกอร์อย่างเดียวเบอร์เกอร์ไม่หมดเลย
กำลังรีบครับ
ทำเบอร์เกอร์ให้หมด
ต้องเอาไอ้นั่นมาให้หน่อยดีไอ้ถาดไอ้นั่นนะเสิร์ฟอะเอามาวางรอไว้ตรงนี้ให้หน่อยไม่ถาดเสิร์ฟตรงนู้นน่ะ
อะไร
เออนั่นแหละอ่ะเอาไปเสิร์ฟด้วย
เนี่ย อะไร
เนี่ยเอาถาดเสิร์ฟไม่เอามาให้แค่พอประมาณพอไม่ต้องเยอะมาก พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟ อุ้ยกูเกลียดมึงว่ะ กูไม่รักมึงแล้วอ่ะกูท้อง
ย่างเนื้อชิว
กูท้องกูแท้
ๆโอเค ต่อครับต่อครับยาวๆครับ
เอ๊ะ ที่ฐานนี่ไม่มีจำกัดเลยว่ะเจ๋วว่ะ
รับสมัครครับรับสมัครใครเป็นลูกมือที่ดีกว่านี้ได้บ้าง รับสมัครร้านเบอร์เกอร์ฟูเซนเซนฟูเซนเบิร์กครับ
เฮ้ยขอถอนหายใจด้วยหน่อยอ่านเร็วเสร็จยังเฮ้ยเขาดีใจแล้วอ่ะ นี่
เออ
เร็วเสร็จยังเนี่ยช้าอยู่วะเจ้าของร้านอะไรวะช้าชิบหาย
กูให้มันมาทำงานให้กูได้ยังไงวะเนี่ย กูรับเข้ามาได้ยังไง สองชิ้น
ดับเบิล
โอเคเพื่อน
เออดับเบิล
เออ ต้องงี้ดีวะเออโอเคเลย
Double
กูชอบเผยนี่วะอ่ะเอาไปเสิร์ฟเพื่อน
อ่ะถาดพอยัง อ่ะถาดไม่พอกูให้ถาด
เออ
เออ คนไหนวะ double agent เอ้ย double เอเจน15
ต้องอย่าทำแบบนี้สิ
เอ้าเขาออกไปแล้วอ่ะยังไม่ได้วางเลย
มึงไอ้นี่นะ มึงช้าไง
มึงช้าไงมึงทำช้ากันอ่ะ
โอ้กูก็รีบ
มึงย่างกันสองคนเลยเนี่ย
ย่างอะไรผู้ย่างคนเดียวกูนั่งห่ออยู่เนี่ย
ปู่ไม่เงียบแล้วเออ
อะไรจริงจังไงจริงจัง
ชิงชังไง
จริงปะ
ย่างเนื้อจริงจัง
จริงยัง
เราก็ขยายสินค้าเดี๋ยวตำรวจจับได้ทำยังไงเราต้องจริงจังมั่ง
จริง
เออ
ลูกค้า VIP จะค่อยหลังร้าน
เออลูกค้าพีพีไว้หลังร้านเราต้องชิงชังเพื่อว่าตำรวจจะได้ไม่จับได้ว่าธุรกิจของเรามันคืออะไรเดี๋ยวเขาแบบเฮ้ยสามคนนี้ติดเล่นเกินต้องมีธุรกิจอะไรบังหน้าอยู่แล้ว
จริงยัง ไม่มีเหี้ยไม่มีจะแดกอยู่แล้วตอนนี้
มึงดูเงินดิ
เฮ้ยเราได้เงินเพิ่มมาตั้ง
เนื้อ
ไม่รู้อะเท่าไหร่
ถึงร้อยยังถึงร้อยยังก่อน
แล้วอีกคนหนึ่งเขากินอะไรอ่ะเขานั่งอยู่นู่นนี่ ทำไมมันไม่มีในออเดอร์อ่ะ คุณลูกค้าอยากกินอะไรไหมครับ
เอ้ยงั้นทำเบอร์เกอร์แถมให้เขามาเร็ว
ทำแถมไหมเหรอ
เอาเนื้อดิบให้เขาได้
ไม่ได้ก็ต้องทำสุกหรือเปล่า
เออ เอ้ยวางไม่ได้วะเออแต่ว่า
นี่เราก็นี่เลย เบอร์เกอร์แถม แถมเลย
แถมเลย
บางทีลูกค้าเขาอาจจะแบบสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจเหมือนเราอย่างเงี้ย คุณลูกค้าครับมีเบอร์เกอร์มาเสิร์ฟครับอ้าว
ลูกค้าไม่แดกอะ
เสิร์ฟไม่ได้ลูกค้าไม่เอาอ่ะ เขาน่าจะพาลูกสาวเขามาเลี้ยงเบอร์เกอร์ป่ะ
อ้าว
โอเค ภูพอก่อนเพื่อนเก็บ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 
โอเค
โอเคแล้วก็เอาเนื้อ
<laughs> เออ
ไปใส่ตู้เย็น ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน เออแล้วพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เอามาทำได้เลยไหมหรือต้องกิวซะหน่อย
ยิวใหม่ นิดนึงนิดนึงนะ
เออ
เฮ้ยมันก็กิวค้างไปเลยได้
เชียร์ไม่ <chuckles> ไม่พอดี
ทำแบบนั้นไม่ได้ดิ
โอเคเก็บไว้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ได้
กูบอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้สิ
ได้
มึงจะให้ธุรกิจเราสูญเสียไปมากกว่านี้เหรอที่มึงทิ้งไปยังไม่พอใช่ไหม
กูไม่ได้ทิ้ง กูรีไซเคิล
โอ้โห
รีไซเคิลอะไรมันไม่คืนมาให้เราสักนิดนึงเลย
คือแล้วกูก็คือแล้วไงที่กูสั่งมา
โอ้โห
เฮ้ยถ่านมีมันหมดนี่หว่าเฮีย
เราก็ต้อง
มันทิ้งได้ปะ
ฮะ
มันทิ้งได้ปะวะ
อะไรทิ้งทิ้งอะไรก่อน
เฮ้ยทิ้งไม่ได้วะแม่ง
แล้วไงต่อเราปิดร้านเหรอ
กูไม่ชอบแคชเชียร์คนนี้เลยว่ะกูอยากไล่แคชเชียร์คนนี้ออกอ่ะ กู
อะไร
หาแคชเชียร์คนใหม่ให้กูหน่อยดิ
ใครก็เจอคนใหม่
กู กูแผนกโกหังว่ะ
แผนกอะไรกูก็ไล่ออกหมดนะขอแค่เป็นมึงเป็นพนักงานเสิร์ฟแบบไหนวะมันไม่จัดของแล้วมันเรียบร้อยกว่านี้หน่อยวะ
กูอ่านว่ามึงอยู่อะ
อ้าว
กูไม่ได้ว่าอะไรเพื่อนภูเลยเพื่อนภูทำดีมาตั้งแต่ต้นละ
กูก็ทำดีทำดีตลอดเลย
หืม หืม
<coughs> กูจริง
หืม มึงสาบานมึงก็ฟ้าผ่า
กูกล้าสาบานเลย
เฮ้ยอย่าดีกว่าเดี๋ยวตายมึงต้องอยู่กับกูก่อน เดี๋ยวฟ้าผ่า
กูไม่ตายง่ายหรอก
เดี๋ยวฟ้าผ่าขึ้นมาแล้วใครจะอยู่กับกู
เออดิเชี่ยไม่เป็นไรอยู่กูเข้าฝันมึงก็ได้
ไม่ต้องมาเลยมึงเชิญน้ำมนต์ หลวงตาปุ่นแน่
กูหลบได้อะ
อืม กูล้อมเลยกูสาดแล้วกูไอ้นี่เลยนะ
กู
ล้อมรอบมาเลย
ย่อส่วนแล้วก็ มุดแล้วก็หลบไปแล้ว
โอ้โหทำไมมันสะดวกสบายอย่างนั้นวะ
มองอะไร
ผมไม่ ผมไม่เชื่อใจพนักงานคนนี้
กูไม่เชื่อ ไม่เชื่อ โอเค
เฮ้ยยังอยู่ทำไม
ทำงานกับเพื่อนไงให้
เอ้ยเอ้ยมึงเห็นอะไรไหมมึงเห็นอะไรไหมมึงเห็นอะไร
เหมือนทำงานกับมิจฉาชีพวะ ฮะ
มึงเห็นอะไรไหมมึงเห็นอะไรไหมกูกำลังเฝ้ามองอยู่
อะไร
มึงเห็นถ่านนะไหมมันจะทิ้งแล้วเมื่อกี้ถ้ากูไม่เห็นนะ
ยังไม่ทำ
ทำไมกูเหมือนทำงานกับทำไมกูเหมือนทำงานกับมิจฉาชีพเลยวะกูต้องมานั่งระวังอย่างเงี้ย
ไม่ทำอะไรเลย เว้ย
โอ้
โอ้โหลบ popular นี่ ทำไมเงินไม่เพิ่มวะ
ฮะทำไมมันลดทำไมฮะเดี๋ยว
เนี่ย
เออทำไมลบ148วะเหี้ย มันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมเงินเราไม่เพิ่มวะเพื่อนเราขายของไม่ใช่เหรอ
เออ เฮ้ยมันติดลบอ่ะ
อ่า
เออเพราะเงินติดลบอะใครทำติดลบอะฮะใครทำติดลบ
ขายเรา โอเค
รับออเดอร์ดิ
ใครอะ
เริ่มก่อน
ไปแคชเชียร์ไปแคชเชียร์วันนี้ใครจะไปแคชเชียร์ใครจะย่างเนื้อ
เอาเนื้อมันหายหมดจริงๆนะเนี่ยดูดิ
อยู่ในตู้
ฝั่งหนึ่งมีอยู่
ไม่ไอเนื้อที่สุกอ่ะมันหายจริงอ่ะ
เออแสดง
ใช่เหรอ
เออมัน
อ๋อแสดงว่าเนื้อที่สุกนี่
อ๋อ ไม่ทำค้างคืนเหรอ
เสิร์ฟเลยเปล่า
เหมือนมัน
เธอห้ามทำค้างคืนเปล่า
นี่เปิดคอมเลย
แล้วทำไมมันเป็นแค่ตู้ฝั่งนี้วะไม่เข้าใจอ่ะ
คราวหลังเราเอาไปไว้อีกฝั่งหนึ่งไหมดูดิมันจะหายไหม
เออไปไว้อีกฝั่งหนึ่งลองดูแล้วกัน โอเคเราไอ้นี่ก่อนแล้วกันอย่าเพิ่งสั่งอะไรนะเงินไม่มี
สั่งอะไร
ยังไม่ต้องสั่ง
เราควรเปิดร้านเลยไหมหรือว่าไง
เปิดเลยก็ได้
เดี๋ยวเลย
เอาเนื้อมาไอ้นี่
เดี๋ยวกูเป็นเด็กเสิร์ฟเองตาเนี้ย
โอเคได้
จะต้องย่างเนื้อไหม
<coughs> เดี๋ยว
เอ้ยกูย่างได้นะ
เดี๋ยวกูย่างเอง ต้องไปห่อเบอร์เกอร์
ใครห่อ เออเดี๋ยวกูเป็นแคชเชียร์เอง
อาเจ
ดูซิว่าใครทำหน้าที่ไหน work มั่ง
กู work ทุกหน้าที่อ่ะกูแบบเนี้ย รับนักรบมังกรอะไรมึงเอาไงวะ
นักรบมังกรเลยเหรอกินแล้วแบบ
เจ๊ง
เบอร์
มังกรออกจากปากเลย
เบอร์เกอร์หนึ่งเนื้อหนึ่งครับพี่
เจ๊ง
มาแล้วมาแล้วเบอร์เกอร์หนึ่งเนื้อหนึ่ง
แบบซิกดูส
สกระดูดเลย
เซิร์ฟ
เนี่ย
เบิร์
อ่านช้าอย่างวะเฮียมึง
เอ้ยมันก็ต้องรอไหมล่ะมันร้อนกว่านี้ได้ที่ไหนเนี่ย
ย่างไหว เร็วลูกค้ารอเนี่ยไอ้เฮียเร็ว
อ่ะมาย่าง
ไม่แน่ใจนะให้ต้องย่างอะ
ไม่
เจ๊ง
แน่ใจอะ
<chuckles> แน่ใจนะ อ๋อเนื้อสองเบอร์เกอร์หนึ่ง
โอเคเลย
เหลือสองเบอร์เกอร์หนึ่ง
Yes sir
โอ้โหชิ้นนี้ไปไกลแล้วเอ้ยเอาเนื้อวางเอาวางเดี๋ยวดิบโอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวดิบเดี๋ยวสุกเกิน
เมื่อไหร่ร้านเราจะหายติดลบวะ
ป๊อป
ลบ 101
โอ้ มันคนหายแหละ <chuckles> เออ
อ่านไม่เงียบแล้วอะดูเด็
เอากูก็ต้องใช้สมาธิ
ขอ
จริงวะ
เออ
ขออีกชิ้นหนึ่งฮะ
กูตีด้วยกันหลิวเลย
ออเดอร์หก double cheese ป่ะ เฮ้ยไม่
เฮ้ยดำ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 
มีชีสด้วยเหรอวะ
เออ
เดี๋ยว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 กูเห็นอะไรแปลก
เห็นไร
ๆกูเห็นขนมปังซ้อนกันแต่ไม่มีเนื้อ
โอ้ลบ101 อีกแล้วโอ้อะไรวะ
แม่งเอ้ย
มึงเสิร์ฟถูกโต๊ะปะเนี่ย
ไม่มันเสิร์ฟถูกเว้ยแต่ว่ามันไม่เอาเนื้อใส่เมื่อกี้
ใช่เหรอ
ก็มันช้า
มึงดูดิดูมันทำดิ double เนื้อพี่
เอา double เนื้อเหรอ
มึงเอาใส่เนื้อทำอันเดียวทำเหี้ยอะไร
เออเนื้อก็เนื้อมันก็เหมือนเหมือนกันอะ
มันควรสมควรติดโลไว้
ขอแชร์ว่ะ
อยู่ได้อยู่ไม่ติดลบ กูพยายามติดลบเลยเหรอ
โอ้โห
มึงพยายามทุกตรงอะ
เห็นไหม มันต้องด่วน ไม่ต้องอย่า
กู
อะไร
พับดิ
ท้อ
นี่พับเลย
อย่า
กูอ่านร้องไห้แล้วเลย
โอ้กูก็กูร้องได้กูร้องไปหลายรอบแล้ว
มีเขาร้องไห้แล้ว อันร่ำไห้แล้ว
เออ
อ่านแล้วให้อ่านแม่งเดวิลเมคายละ
ละ คืออะไรวะ Devil May Cry มันชื่อเกมไม่ใช่เหรอ
กูไม่รู้กูพูดไปเรื่อย
เอ้า อะไรครับเนี่ยไปกลับ
อ่านแม่งปีศาจรับให้อะ
บ้าน กลับบ้าน
อ่านพูดดิ
หืม พูดอะไร
อย่าให้ผมโกรธผมอันตรายกว่าที่คุณคิดอะพูดดิ
พูดทำไมอ่ะ
พูดดิ
ไม่พูด
โอ้
ไม่พูด พูดทำไม
พูดเร็ว
ว่าโห
กดจบวันเลย
แล้วทำไมมันจบวันไม่ได้อะโพสเดินเอ้าก็ออกมาจากร้านแล้วนี่
เลย อ้าว
อ่ะ
อ้าวทำไมกดไม่ได้แต่ว่าเจ๊งแต่ว่า
เออ
เจ๊งเหรอ
โพส
เจ๊ง
ยังไม่เจ๊งไม่มาเปิดร้านสองวันแล้วเจ๊งอ่ะบ้าเปล่า
เฮ้ยมันเงินเพิ่มทำไมเงินเพิ่ม10 ดอล
ก็กูเก็บเงินไงเก็บเงินที่เขาวางไว้ที่ไอ้นั่นอ่ะ
เออ
จริงอะ
เฮ้ยมันกดกลับไม่ได้ทำไมอ่ะ
ลืมอะไรไปเนี่ย
ลืมอะไรปะ
เออลืมอะไรปะ
อ๋ออ๋ออ๋อปิดร้านเปล่าปิดร้านเปล่า
อ๋อเออใช่
ทำไมปะ
ยังไม่ได้ปิดร้านโถเอ้ย
เออ ไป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 
อ๋อ
เอ้า
เออ
ต้อง
อะไร
เอ้าอ๋อไอ้สัตว์มึงเปิดร้านทำเหี้ยอะไร กูท้อว่ะ ไม่เคยท้อเลยขนาดนี้
เออจริงท้อ
เกมอื่นเกมอื่นไม่ท้อเท่าเนี้ย
ท้อมาก เออ
กูเคยทำอะไรท้อเลยวะ
Fortnite กูไม่ท้อเท่าเนี้ย เฮ้ย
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 ได้อาหารใหม่แล้ววะ
ไอเทมไมวะ
วันหลังหาเกมอื่นเล่นเถอะ
ไอเทม